รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับของเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันไม่มากนะครับมีประมาณห้าครั้งซึ่งดาวที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือดาวเสาร์ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังอยู่แล้วยังเดินถอยหลังแบบนี้ยาวไปเลยนะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังยาวจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ ดาวดวงที่สองเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตมีการชาร์จพลังให้กับทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีช่วงกลางเดือนกันยายนแล้วพอย้ายไปแล้วเนี่ยก็ไปชาร์จพลังให้กับดวงดาวรอบๆนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีให้กับหลายลัคนาทีเดียว เหตุการณ์ที่สามเนี่ยนะครับดาวพระพุธดาวพระพุธเนี่ยจะเสิร์ชตลอดทั้งเดือนเลยเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากครั้งแรกก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเสร็จแล้วก็ช่วงประมาณกลางเดือนสิบเก้ากันยาพอดาวพระพุธเสิร์ชไปเนี่ยนะครับไปร่วมกับดาวพระศุกร์แล้วมีตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์เป็นถึงราชาโชคเป็นมหาจักรอีกเป็นเกษตราธิบดีด้วยโอ้โหถือว่าโดดเด่นมากนะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนชาวลัคนากันเป็นเจ้าเรือนการเงินของพฤษภและสิงห์ฉะนั้นสี่ลัคนาเนี่ยนะครับจะเกิดผลกระทบโดยตรงแบบรู้สึกได้เลยช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาดาวศุกร์จะมีการย้ายราศีพอย้ายแล้วได้เป็นเกษตราธิบดีอีกดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนความสุขความเจริญใครที่สนใจเรื่องของการเงินเรื่องโชคลาภในเดือนกันยายนนี้อาจารย์จะมีพิธีพิเศษที่เรียกว่าพิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคนะครับเป็นพิธีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินโดยเฉพาะใครที่สนใจอยากให้การเงินดีขึ้นมีโชคมีลาภนะครับอาจารย์จะทำพิธีในวันไหว้พระจันทร์ด้วยในวันที่สิบเจ็ดกันยานะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ ปีมะโรง จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ดาวจันทร์อยู่ในเรือนราหู คู่โชคลาภ คู่เครดิต การเงิน พลังแห่งการริเริ่ม และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดุจพญาราชสีห์ เป็นบุพพัทธฤกษ์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ เทพราหูประทานทรัพย์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จากมหาสังทักษิณาวัตร สวดประสิทธิกำลังครู สิบหก วัน สิบหก คืน บรรจุแผ่นดวงชะตา พร้อมคำอธิษฐาน ใต้ฐานพระประธานปางมารวิชัยอายุ หนึ่งพัน ปี อาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์ ในมหาฤกษ์มงคลเฉพาะบุคคล เพื่อปรับฐานดวงชะตา เพื่อการขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ให้สำเร็จผล หนุนดวงชะตาให้มีโชคลาภ โภคทรัพย์ เปิดดวงขึ้นไม่มีตก ทำพิธีเปิดฟ้า ส่งกำลังให้เข้มขลังนี้ ก่อนเข้าร่วมพิธีขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendao
ลัคนาตุลกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะ ซึ่งถ้าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยชาวลัคนาตุลจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพไปด้วยนะครับ เรื่องเล็กบางทีกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แต่ปัญหาเรื่องการงานการเงินจะมีโอกาสคลี่คลายไปในทางที่ดี มีความสมปรารถนามากขึ้น มีความสบายใจมากขึ้นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนดาวพุธโคจรเสิร์ช เสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเลย เข้าสู่เรือนลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาส และมีดาวอาทิตย์รออยู่ด้วย เข้าส่งกำลังหากัน ดาวอาทิตย์นี่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วย ส่งกำลังกันแบบหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง ตรงนี้นะครับจะส่งผลดี จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มิตรบริวารเพื่อนพ้องน้องพี่จะทำการสิ่งใดนะครับ ให้อาศัยตัวช่วยตัวเสริมอย่างเงี้ยนะไปไหว้วานไปขอความช่วยเหลือแบบนี้จะดีมากทีเดียวนะครับ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศ และไปร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับ ส่งกำลังกันในทางโหราศาสตร์เรียกว่าคู่สมพล ส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลย ตรงนี้นะจะดีมากๆเลย จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน มีคนมาคอยดึงคอยผลักดัน ทำอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะมีตัวช่วย มีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาก็ให้รีบคว้าโอกาสเอาไว้นะ อย่ามัวลีลอ อย่ามัวตัดสินใจช้านะ ถึงแม้มันเป็นโอกาสเพียงน้อยนิดก็ตามนะครับ มันจะนำพาเราสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เลยนะ สิบเก้า กันยายน ดาวพระพุธเสิร์ชอีกแล้ว เสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วย้ายราศีด้วย เข้ามาร่วมกับดาวอาทิตย์ เข้ามาร่วมกับดาวศุกร์ด้วย ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะ โอ้โห อันนี้โดดเด่นมากๆเลย จะส่งผลดีในเรื่องของโอกาส โชคลาภ ทั้งการงานทั้งการเงิน ได้รับมิตรสหายเกื้อกูลบุญกุศลหนุนนำอย่างนี้นะครับ ดีมากๆทีเดียว อาจารย์ก็ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ปีนี้พิธีไหว้ครูบูชาครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ สถานที่ก็คือที่เรือนไทยรามอินทรานะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมพิธีบูชาครูก็ลงทะเบียนกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท Open Down อาจารย์อยากให้ลงทะเบียนกันก่อนเพื่อที่จะนับจำนวนคนที่จะมาร่วมพิธี จะได้จัดเรื่องอาหารต่างๆให้เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็จะมีพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครูให้ด้วย มีครูโหราศาสตร์ ครูมนต์คาถา ครูยัน ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน ใครที่เป็นนักเรียนโหราศาสตร์ เป็นนักเรียนสมาธินะ ก็มาครอบครูให้เป็นมงคลได้นะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนขันตั้ง ก็เอาธูปเทียนแพดอกไม้ธูปเทียนมา มาบูชาครู เสร็จแล้วก็นำกลับไปเปลี่ยนได้นะ ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมพิธี หรือเป็นเจ้าภาพร่วมบุญ โต๊ะบวงสรวงเครื่องบวงสรวงบายสีอาหารน้ำดื่ม ก็ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท Open Down ครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ยี่สิบ กันยายน ดาวอังคาร โคจรมน มนในทางโหราศาสตร์หมายถึงหยุดนิ่งนะหยุดนิ่งอยู่ในเรือนสุภะตรงนี้นะจะโดดเด่นส่งผลดีให้กับชาวลัคนาตุลในหลายๆด้านอาจารย์ก็แนะนำอย่างนี้ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนถึงแม้เราเป็นคนทำประสบความสำเร็จก็ยกเครดิตให้คนอื่นอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่และให้ระลึกถึงคุณของผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพนับถือใครก็ตามที่เคยมาช่วยเหลือเราเคยมาแนะนำสิ่งดีๆทำให้เราได้พบสิ่งดีๆจนเราสำเร็จสมปรารถนาพวกนี้นะครับให้ระลึกถึงแล้วไปตอบแทนบุญคุณอย่างนี้นะครับจะดีมากเลยจะส่งเสริมดวงชะตาให้เกิดการแข็งแกร่งดวงขึ้นไม่มีตกเลยนะยี่สิบเอ็ดกันยายนดาวประจำตัวโคจรย้ายราศีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมาเข้าสู่เรือนตนเองและได้เป็นเกษตราธิบดีอีกนะอันนี้จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาตุลมีจิตใจที่ดีขึ้นมีกำลังใจที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินก็จะเกิดการคลี่คลายไปในทิศทางที่สมปรารถนาบางคนได้เงินที่รอคอยบางคนได้งานที่รอคอยอย่างนี้นะครับจะทำให้มีความสบายอกสบายใจทีเดียวนะในช่วงปลายเดือนนะ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ หก เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ตลอดทุกเดือนเรียบร้อยนะครับใครที่อยากรู้ฤกษ์มงคลต่างๆจะไปสู่ขอจะแต่งงานจะยกเสาเอกเสาโทจะสมัครงานอย่างนี้นะครับจะเข้าบ้านทำบุญบ้านทำบุญบริษัทเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับมีทั้งความรู้โหราศาสตร์ต่างๆที่อาจารย์ได้ไลฟ์สดไปเป็นความรู้เข้ามาดูติดตามกันได้รวมถึงงานโหราศาสตร์อยากจะดูดวงกับอาจารย์เปลี่ยนชื่อทำโฉลกมงคลก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์กันได้นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าโลกทิพย์ความรู้โหราศาสตร์ต่างๆมันก็จะแจ้งเตือนไปให้ได้นะครับหรือถ้าอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับมาพูดคุยกันได้ทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงถ้าเป็นวันพฤหัสก็ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติความรู้โหราศาสตร์ต่างๆนะครับมาสอบถามพูดคุยกันได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ